คุณจะเชื่อไหมว่าหัวใจของคนธรรมดาสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตในพริบตาได้ คืนนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสความกล้าที่คุณไม่เคยเห็น ทุกก้าวทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความลุ้นระทึก และความจริงที่ซ่อนอยู่อาจทำให้คุณต้องประหลาดใจเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กกลางทุ่งข้าว วันหนึ่งเขาต้องเดินผ่านป่าเข้มข้นเพื่อไปทำงานในเมือง เสียงใบไม้สั่นสะท้านจากลมที่พัดแรง กลิ่นดินชื้นและความเย็นของหมอกยามเช้าเต็มไปทั่วรอบตัว วินรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นทุกก้าว เขาเห็นแสงไฟวูบวาบระหว่างต้นไม้สูง ร่างกายของเขาเริ่มเย็นวาบ และเสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆแต่ชัดเจนราวกับใครเรียกชื่อเขา เขาหยุดยืนสายตาจับจ้องไปยังความมืด เสียงน้ำไหลและนกกลางคืนสร้างบรรยากาศลึกลับ จู่ๆพื้นข้างหน้าก็ทรุดลงเล็กน้อย วินสะดุ้งแต่ยังคงก้าวต่อด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง กลิ่นไม่จางๆลอยมาในอากาศ เขาเห็นควันบางๆลอยเหนือดิน และรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า ความกลัวพยายามบีบหัวใจเขาแต่เขาเดินต่อ ทันใดนั้นเงาร่างยักษ์ปรากฏขึ้นข้างหน้า วินหยุดนิ่งร่างกายแข็งเทื่อ แต่ความกล้าหาญดันให้เขาไม่ถอย เขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงใบไม้หักดังกรอบ แสงจันทร์ส่องลงตรงใบหน้าของเขา วินหายใจลึกรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นเร็วและความตึงเครียดที่หนาวเย็น เขาเอื้อมมือไปจับสิ่งนั้น ร่างยักษ์ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่เมื่อเข้าไปใกล้จริงๆ กลับเป็นเพียงต้นไม้ใหญ่ที่ลมพัดและเงาของมันสะท้อนลงบนดิน วินยิ้มเบาๆกับความตื่นเต้นและความกล้าที่เขามี เขาเดินต่อด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและสติที่เข้มแข็ง ฝีเท้าเขาดังขึ้นบนทางดิน เสียงนกร้องและลมพัดกลายเป็นเพื่อนเดินทาง ความมืดรอบตัวไม่สามารถหยุดเขาได้ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกล้าหาญและความหวัง ทุกครั้งที่มีสิ่งลึกลับปรากฏ วินเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้า และรู้ว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงไม่กลัว แต่หมายถึงการก้าวต่อไปแม้ในความกลัว เสียงป่าค่อยๆเงียบลง แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องบนทุ่งข้าว วินยิ้มเบาๆเห็นความงดงามของโลกหลังความมืด และหัวใจเขายังคงเต้นด้วยความเข้มแข็ง ความท้าทายยังคงรออยู่ข้างหน้า แต่เขารู้แล้วว่าหัวใจที่กล้าไม่ย่อท้อ เขาจะก้าวต่อไปไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น เรื่องราวของเขายังไม่จบ แต่ทุกก้าวคือบทเรียนของความกล้าหาญ ทุกลมหายใจคือการพิสูจน์ว่าหัวใจที่เข้มแข็งสามารถเผชิญทุกสิ่งได้ความเงียบของป่าหลังจากรุ่งอรุณกลับกลายเป็นความรู้สึกที่หนักหน่วง วินเดินต่อไปตามเส้นทางดินที่ยังคงชื้นจากหมอกยามเช้า ทุกฝีเท้าของเขาดังขึ้นบนพื้นดิน เหมือนเสียงเตือนใจให้เขาตื่นตัว สายตาของเขาจับจ้องไปยังเงาของต้นไม้สูง ใบไม้ไหวพริ้วอย่างช้าๆในลมเบาๆ และร่างเล็กของนกบางตัวบินผ่าน แต่บางครั้งวินรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืดของต้นไม้ บางสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ เขาพยายามหายใจลึกๆ กลิ่นดินชื้นและใบไม้หมักกลายเป็นเพื่อนเดินทาง แต่ไม่ไกลจากเขาเสียงกิ่งไม้หักดังแกรกๆวินหยุดทันที หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เขามองไปรอบตัว แต่ไม่มีใครหรืออะไรปรากฏ ฝีเท้าเขาเริ่มก้าวช้าลง ทุกเสียงเล็กๆในป่ากลายเป็นความลึกลับ เสียงน้ำไหลในลำธารใกล้ๆราวกับเรียกเขาไป วินเดินเข้าไปใกล้ มือเขาเริ่มเย็นเฉียบ แต่เขายังก้าวต่อ ทันใดนั้นมีเงาดำลอยผ่านเส้นทาง วินหันไปทันที เห็นเพียงลมพัดใบไม้ แต่หัวใจเขารู้สึกเหมือนมีใครอยู่ใกล้ ความตึงเครียดจับเต็มร่าง ทุกเส้นประสาทของเขาตื่นตัว เขาเดินต่อโดยพยายามตั้งสติ แต่เสียงบางอย่างเหมือนการเดินตาม แต่ทุกครั้งที่เขาหันไปไม่มีใครอยู่ ความมืดรอบตัวไม่เพียงแต่เป็นเงา มันเหมือนจะมีชีวิต เหมือนจะทดสอบความกล้าหาญของเขา วิ่งถึงลำธารใหญ่ น้ำใสไหลเบาๆสาดสะท้อนแสงอาทิตย์แรก เขานั่งลงริมตลิ่ง แต่จู่ๆมีเสียงเรียกชื่อเขาดังขึ้นชัดเจน วินสะดุ้ง หัวใจแทบหยุดเต้น เขามองไปรอบตัวอย่างระแวง ไม่มีใคร แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีก ราวกับมาจากลำธาร วินต้องตัดสินใจ เขาจะหันหลังหนีหรือเผชิญหน้า เขาเลือกที่จะก้าวเข้าไปใกล้น้ำ เท้าเขาจมลงในโคลนเล็กน้อย กลิ่นน้ำและดินชื้นเข้ามาในจมูก เสียงน้ำกระทบก้อนหินดังขึ้นเป็นจังหวะ วินยืดตัวขึ้นมองไปยังแสงสะท้อนในน้ำ และเห็นร่างคนบางคนอยู่ตรงข้าม วินก้าวเข้าไปอีก หัวใจเต้นแรง เมื่อเข้าใกล้ ร่างนั้นก็หายไป เขากระพริบตา แต่เงาสะท้อนในน้ำยังคงอยู่ เขารู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านจากร่างกาย และสายตาของเขามุ่งไปยังความมืดที่อยู่รอบตัว ความเงียบกลับมาปกคลุม วินก้าวต่อไปด้วยความเข้มแข็ง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนถูกตรวจสอบ ความกลัวยังคงอยู่แต่เขาไม่ยอมถอย เพราะเขารู้ว่าความกล้าหาญคือการก้าวต่อไปแม้กลัว ทันใดนั้นเขาเห็นเงาร่างหนึ่งโผล่จากหลังต้นไม้ ร่างนั้นสูงใหญ่และมืดสนิท วินถอยหลังเล็กน้อย แต่ขาของเขาเหมือนถูกตรึง หัวใจเต้นแรงกว่าครั้งใด แต่เขายังคงยืนหยัด เงาร่างค่อยๆก้าวเข้ามา แต่แสงอาทิตย์ที่ลอดใบไม้สาดลงมา เผยให้เห็นว่า มันไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีเงาลึกลับ วินหัวเราะเบาๆกับความตื่นเต้นที่ตัวเองเผชิญ เขายังคงเดินต่อ แต่ตอนนี้เขาเรียนรู้ที่จะรับมือกับความกลัว แต่ป่าไม่ได้สงบง่ายๆ มีเสียงบางอย่างเหมือนหายใจรอบตัว และกิ่งไม้หักเป็นระยะระยะ วินหยุดฟังอย่างตั้งใจ เขารู้ว่าต้องระวังทุกย่างก้าว แต่หัวใจของเขายังคงแข็งแกร่ง เขาเดินต่อผ่านทางที่คดเคี้ยว จนถึงถ้ำเล็กๆข้างลำธาร ลมพัดเข้ามาเย็นเฉียบ เสียงน้ำไหลดังชัดเจน แต่มีบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืด วินยื่นมือเข้าไปสัมผัสกำแพงถ้ำ เย็นและหยาบกร้าน แต่เขายังมองไปยังความมืด เงาเล็กๆเคลื่อนไหวข้างหน้า เขาหายใจลึก ความกล้าหาญทำให้เขาไม่ถอย ทันใดนั้นแสงสว่างจากด้านหลังทำให้เงาทั้งหมดหายไป วินเห็นผีเสื้อเรืองแสงบีนวลรอบถ้ำ และดอกไม้ป่าบานสะพรั่งในที่แสงส่องถึง เสียงน้ำไหลและนกเล็กๆทำให้บรรยากาศไม่เหมือนเดิม แต่ปัญหาไม่ได้จบเพียงเท่านี้ วินรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า เหมือนโลกกำลังทดสอบเขาอีกครั้ง เขาก้าวต่อด้วยความมั่นคง หัวใจแข็งแกร่งและเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังชัดขึ้น ราวกับเสียงคนร้องเรียกจากใจกลางป่า วินรู้ว่าถึงเวลาเผชิญหน้ากับสิ่งที่แท้จริง เขาก้าวเข้าไปในความมืดที่ลึกที่สุด และพบกับร่องรอยของชีวิตที่เขาไม่เคยเห็น ร่องรอยนั้นชวนให้ตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน วินยืดตัวขึ้น สายตาจับจ้องไปยังสิ่งที่ซ่อนอยู่ หัวใจเขาเต้นแรงแต่มั่นคง และเขารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะเผชิญ ความกล้าหาญของเขาไม่ได้จบเพียงนี้ มันยังคงเติบโตทุกย่างก้าว และทุกสิ่งที่เขาเจอในป่า คือบทเรียนสำคัญของหัวใจที่เข้มแข็ง วินยิ้มเบาๆ รู้สึกถึงความสงบและความมั่นใจในตัวเอง แต่ความท้าทายยังรออยู่ข้างหน้า เขาก้าวต่อด้วยหัวใจที่กล้า พร้อมที่จะเผชิญทุกความลึกลับและอันตรายที่กำลังเข้ามา เรื่องราวของเขายังไม่สิ้นสุด แต่ทุกย่างก้าวคือบทเรียน ทุกเสียงรอบตัวคือบททดสอบ และทุกลมหายใจคือการพิสูจน์ว่าหัวใจที่กล้าสามารถเอาชนะความกลัวได้ วินเดินต่อไปโดยไม่ถอย แสงอาทิตย์สาดลงบนใบหน้า เสียงน้ำไหลและนกร้องสร้างความสดชื่น หัวใจเขาแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความกล้า และเขารู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา จะทำให้เขาเข้มแข็งยิ่งขึ้น ป่าที่มืดมิดและเต็มไปด้วยเสียงลึกลับ ตอนนี้ไม่สามารถหยุดเขาได้ เพราะหัวใจของเขาแข็งแกร่ง และเขาพร้อมเผชิญกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาก้าวต่อไปด้วยสติและความมั่นใจ ทุกฝีเท้าสะท้อนความเข้มแข็ง ทุกเสียงในป่ากลายเป็นเพื่อนร่วมทาง และทุกความมืดคือบททดสอบของหัวใจที่กล้า วินรู้แล้วว่าความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ไม่มีความกลัว แต่คือการก้าวต่อไปแม้ในความมืดมิดที่สุด และเรื่องราวของเขายังคงดำเนินต่อไปในทุกย่างก้าวเวลาเช้าที่ฟ้าเริ่มสว่างขึ้น แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านต้นไม้ใหญ่ ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูอบอุ่นและสงบ เขายืนอยู่ตรงนั้น หายใจลึกๆ ความรู้สึกตื่นเต้นและกลัวเมื่อวานนี้ค่อยๆจางลง ความกล้าที่เขาเก็บไว้ในใจ วันนี้เปล่งประกายชัดเจน เขาเรียนรู้ว่า แม้จะล้มเหลวหรือเจออุปสรรค แต่หัวใจที่เข้มแข็งจะนำทางให้ก้าวต่อไป เขาก้าวเดินกลับบ้าน แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวัง ความเชื่อมั่น และรอยยิ้มที่ไม่เคยมีมาก่อน และในที่สุด ความกล้าที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การชนะหรือแพ้ แต่เป็นการลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่ชีวิตทดสอบเรา เสียงลมเบาๆพัดผ่าน ใบไม้สะท้อนแสงอาทิตย์ เขารู้ว่า ทุกวันใหม่คือโอกาส ทุกความล้มเหลวคือบทเรียน และหัวใจที่กล้าหาญจะไม่มีวันพ่ายแพ้ ขีดขีดขีด